เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวจากทางบ้านนะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ห้องพัก รวมของโรงพยาบาลครับ จุดเริ่มต้นคือเจ้าของเรื่องนะครับ ชื่อว่าคุณเจนะครับ ตัวคุณเจเนี่ยประสบอุบัติเหตุครับ ทางรถก็ ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ จนต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็พักฟื้นตัว พอเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยครับ ก็ถามหาห้องเดียวซึ่ง มันก็ยากเหมือนกันที่จะว่าง ตัวคุณเจก็มีโอกาสได้ไปอยู่ที่ห้องรวมครับ ลักษณะของห้องรวมเนี่ยก็จะมีเหมือนโรงพยาบาลทั่วไปครับ มีเตียงเรียงๆกันหลายเตียง มีพื้นที่ของนางพยาบาล มีแบ่งโซนคนไข้ แบ่งโซนห้องน้ำ ซึ่งเตียงที่คุณเจได้ไปนอนพักอยู่เนี่ยครับ มันเป็นเตียงที่อยู่ใกล้กับห้องของพยาบาลครับ ถ้าเปิดประตูห้องรวมเข้ามานะครับ เดินมาตามทางแล้วเลี้ยวซ้าย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องพยาบาลครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเตียงผู้ป่วยเต็มไปหมดเลย เดินไปจนสุดทางก็จะเป็นห้องน้ำ เตียงคุณเจเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ห้องพยาบาลข้างทางเดินนั่นแหละครับ ตอนนั้นตัวคุณเจก็ เข้ามาพักครับวันแรก ก็ตอนแรกก็ติดต่อไว้ขอห้องเดี่ยว อยากจะอยู่ห้องเดี่ยวเพื่อนจะได้มาเฝ้าด้วย หรือญาติจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนด้วย เพราะก็กลัวครับ รู้สึกว่า อยู่โรงพยาบาลแบบนี้มันดูวังเวง ก็วันแรกที่เข้ามาอยู่ครับ เพื่อนก็มาเยี่ยมหาบ้าง แฟนมาหาบ้าง ญาติๆก็มาเที่ยวหาบ้าง ทั้งวันครับ พยาบาลมาตรวจร่างกายดูสุขภาพล้างแผล จนหมดวันไปครับวันแรก ก็ผ่านไป พอถึงช่วงเวลาที่หมดเวลาเยี่ยมครับ เพื่อนๆพี่ๆที่มาอยู่ด้วยกันก็ทยอยกันกลับไปเรื่อยๆครับ จนเหลือคุณเจคนเดียวครับ พอทีเนี้ยคุณเจก็เพิ่งมาสังเกตบรรยากาศรอบๆครับ ทั้งวันอยู่กับคนอื่นมาไม่ทันสังเกต ก็ห้องที่อยู่เนี่ยมันก็มีเตียงว่างบ้าง แล้วก็มีคนอยู่บ้าง โดยรวมแล้วน่าจะตกประมาณ 20-30 เตียงได้ครับ คือมันกว้างมากครับห้องนี้ แล้วก็โซนที่ล็อกที่คุณเจอยู่นะครับ มันก็จะมีเตียงอยู่เกือบทุกเตียงครับ มีคนป่วยนอนอยู่ ซึ่งฝั่งซ้ายของคุณเจจะไม่มีใครครับ มันก็จะเป็นทางเดินแล้วก็เป็นห้องพยาบาล ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะมีคุณลุงคนหนึ่งครับ คุณเจก็ไม่ทันได้ถามไถ่อะไร ไม่ทันได้พูดคุยอะไรครับ คุณลุงคนนี้แกก็นอนหลับไปแล้ว น่าจะเพราะฤทธิ์ยาหรือว่าอะไรไม่รู้ แต่แกก็จะเหมือนแบบมีอาการไออยู่ตลอดครับ ซึ่งคุณเจก็ไม่ได้สนใจครับ ก็คิดซะว่ามันก็เป็นโรงพยาบาลนะครับ ก็ต้องมีคนไอ มีคนร้อง มีคนเจ็บ มีเสียงวุ่นวายเป็นธรรมดา ก็ ใส่หูฟังครับแล้วก็ฟังเพลงดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆเอา จะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงของคนอื่น ก็ดูไปเพลินๆเรื่อยๆครับจนตัวเองรู้สึกเคลิ้มแล้วก็หลับไปครับ มันรู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ ไม่รู้ว่าเป็นเวลากี่โมงนะครับ แต่ด้วยความที่ อยู่ใกล้ตรงล็อกของพยาบาลมันก็จะมีแสงสลัวๆลอดออกมา ก็ไม่ได้มืดซะทีเดียว คุณเจเนี่ยอยากจะเข้าห้องน้ำ ก็ลุกจากเตียงครับแล้วก็ค่อยๆเดินไป ยังห้องน้ำ จากนั้นก็ทำธุระจนเสร็จเรียบร้อย แล้วเดินกลับมานอนที่เตียงของตัวเอง พอมานอนรอบนี้ครับก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วการนอนห้องรวมมันก็ไม่ได้น่ากลัวครับ เพราะว่ามันก็จะมีแสงจากห้องพยาบาลก็มองไปเห็นพยาบาลเวรด้วย เดี๋ยวก็มีเสียงตรงนั้นคุยโทรศัพท์เดี๋ยวก็มีเสียงคนนี้ไอ ตอนแรกมันก็ฟังดูเหมือนจะน่ารำคาญครับแต่เอาเข้าจริงๆมันก็เหมือนทำให้เราได้รู้ตัวอยู่ตลอดว่าเอ้ย เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะมันก็มีเพื่อนมีคนอื่นที่อยู่ตรงนี้เยอะอยู่กันตั้งหลายคนมันก็รู้สึกว่าโอเคเป็นมิตรดีรู้สึกไม่โดดเดี่ยวดีไม่น่ากลัวเหมือนที่คิด พอกลับมาถึงเตียงเสร็จก็ แต่อย่างน้อยก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวนิดหนึ่งครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหลับละไม่อยาก ยุ่งกับคนอื่นมากไม่อยากเห็นอะไรมาก ก็ตัดสินใจเลื่อนม่านที่อยู่ข้างเตียงครับบังเตียงของตัวเอง จากนั้นก็ขึ้นมานอนบนเตียงแล้วก็ หลับไปในคืนแรกครับ พอตื่นมาเป็นเช้าวันที่2ครับ พวกญาติๆพวกแฟนของคุณเจก็มาเยี่ยมกันครับมาเยี่ยมกันเต็มเลย ช่วงบ่ายๆก็จะมีการ พูดคุยกันหมอเข้ามาตรวจบ้างพยาบาลเข้ามาเช็คมาเช็ดแผลบ้าง ก็เหมือนกับวันแรกครับ แล้วก็วันนี้คุณเจก็ไปถาม นางพยาบาลเหมือนเดิมครับว่ามีห้องเดี่ยวว่างไหมเพราะว่าจะได้ให้ญาติหรือว่าให้แฟนเนี่ยมานอนด้วยมาอยู่เป็นเพื่อน จะได้ใช้ชีวิตหรือว่าทำธุระอะไรให้มันสะดวกยิ่งขึ้นกว่าการนอนห้องรวมแบบนี้ พยาบาลก็บอกว่าให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีมันก็ต้องรอผู้ป่วยเก่าออกไปก่อน แล้วก็ไม่แน่ว่ามันจะต้องมีคิวอีกอะไรอีกก็ต้องอาจจะให้คำตอบได้ตอนเย็นเลย ตัวคุณเจก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะว่าหลังจากที่นอนมาหนึ่งคืนแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็ใช้ชีวิต ทั้งวันครับอยู่แค่ในห้องผู้ป่วยนะครับออกไปเดินระเบียงบ้างไปดูบรรยากาศรอบๆบ้าง ก็ไปแบบลำบากหน่อยครับด้วยความที่ตัวเองก็เจ็บแล้วก็มีแผล จนถึงช่วงเวลาเย็นครับวันนี้เพื่อนๆของ คุณเจก็กลับกันหมดละ เหลือแต่แฟนของคุณเจนะครับ ที่สั่งข้าวมาแล้วก็มากินข้าว กันหน้าห้อง ผู้ป่วยนะครับ หน้าห้องรวมมันก็จะมีระเบียงมีโต๊ะสำหรับกินข้าวให้ผู้ป่วยกับญาติเนี่ยมานั่งคุยกันมานั่งเล่นกันผ่อนคลายกัน ตัวคุณเจกับแฟนก็ไปนั่งกันที่ระเบียงนะครับ แฟนคุณเจสั่งข้าวมาก็กินด้วยกันอร่อยอร่อยครับ นั่งคุยกันไปเพลินๆคุยกันไปคุยกันมาตั้งแต่ช่วงเย็นๆหัวค่ำนะครับ คุยไปจนถึงประมาณทุ่มสองทุ่มมันก็จะหมดเวลาเยี่ยมละ พยาบาลก็เดินมาบอกว่าใกล้หมดเวลาเยี่ยมแล้วนะคะเนี่ยแฟนคุณเจก็รู้ละคุณเจก็รู้ละ โอเคถ้าอย่างนั้นก็ ให้แฟนกลับไปก่อนเดี๋ยวตัวเขาก็จะนอนที่นี่แล้วกันเพราะคิดว่าถึงขนาดนี้แล้วคงไม่ได้ ห้องเดี่ยวแน่นอน จากนั้นแฟนคุณเจก็กลับไปครับตัวคุณเจก็ที่กินข้าวเสร็จจัดการตัวเองเสร็จเรียบร้อยเก็บของแล้วก็เดินกลับเข้ามาในห้องครับ แล้วเดินไปขึ้นที่เตียงนอนของตัวเอง จากนั้นก็นอนเล่นเกมมือถือไปครับฟังเพลงทำนู่นทำนี่ไปเหมือนเดิม จนดึกเข้าดึกเข้าเหมือนเริ่มง่วงนอนก็อยากจะนอน ก็เหมือนเดิมครับดึงม่านปิดด้านข้าง เพราะเตรียมจะนอนละอยากให้มันดูแบบเป็นส่วนตัวหน่อย พอนอนไปได้สักพักเนี่ยครับก็ได้ยินเสียงไอจาก ลุงเตียงข้างๆแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มันจะเงียบกว่าเมื่อวาน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเมื่อวานมันยังมีเสียงคนคุยโทรศัพท์เสียง วิทยุเสียงพยาบาลแต่วันนี้มันดูวังเวงแต่ที่ได้ยินชัดก็มีแค่เสียงลุงนี่แหละ ลุงก็ไออยู่พักหนึ่งครับ ตัวคุณเจก็ไม่ได้สนใจเลยครับก็คิดว่าเดี๋ยวสักพักลุงคงเงียบไปเองแหละ เพราะเมื่อคืนไอแป๊บๆก็เงียบ แต่คราวนี้ไอหนักเข้าหนักเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ไม่หยุดสักทีตัวคุณเจ รู้สึกเห็นท่าจะไม่ค่อยดีครับกลัวว่าคุณลุงจะเป็นอะไรหรือเปล่าจะไอจนหนักขนาดนี้มันจะไม่ดีหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจหันไป เปิดม่านและเรียกพยาบาลครับที่อยู่ทางซ้ายมือของตัวเอง ก็เรียกอยู่สักพักหนึ่งพยาบาลก็หันมาเจอก็เดินออกมาหาคุณเจครับ ก็ถามคุณเจว่ามีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงเรียกดึกๆดื่นๆแบบนี้ ตัวคุณเจก็บอกว่า คุณลุงที่อยู่เตียงข้างๆเนี่ยครับเขา ไอหนักมากเลย ผมกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วยให้คุณพยาบาลเนี่ยช่วยไปดูเขาให้หน่อยครับ ตัวคุณพยาบาลครับก็แปลกใจ แล้วก็พูดขึ้นมาทันทีเลยครับว่า คุณลุงเตียงข้างๆไหนคะ เตียงข้างๆของคุณตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะ ตัวคุณเจก็ตกใจครับแต่ก็เปิดม่านแล้วก็บอกครับว่าเนี่ยไงคุณลุงคนนี้ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เปิดม่านครับก็ไม่มีใครนอนอยู่ข้างๆนั้นจริงๆตัวคุณพยาบาลก็พูดขึ้นมาเลยครับว่า คุณลุงที่อยู่ข้างๆคุณน่ะเขากลับไปแล้ว พอดีว่า อาการเขาดีขึ้น ญาติเขาก็เลยมารับกลับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วค่ะ คุณเจงงหนักเลยครับตอนนี้คุณพยาบาลยังพูดต่ออีกว่า วันนี้คนไข้กลับบ้านค่อนข้างเยอะทำให้ห้องค่อนข้างเงียบค่ะ ก็ดีจะได้พักผ่อนกันได้เต็มที่ยังไงซะก็ นอนพักผ่อนเถอะนะคะเพราะดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้คาดว่าน่าจะได้ห้องเดี่ยวแล้วค่ะ พูดเสร็จตัวพยาบาลก็เดินกลับเข้าห้องพักของพยาบาลทันทีครับ ปล่อยให้ตัวคุณเจ นอนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น คืนนี้แม้จะเป็นคืนที่เงียบอย่างที่คุณพยาบาลบอกครับ แต่มันกลับทำให้ตัวคุณเจนั้นนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ ก็ฝืนอยู่จนถึงเช้า จนเพื่อนจนแฟน มาหาครับ ตัวคุณเจก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเล่าให้ใครฟังนะครับเพราะกลัวว่าคนที่มาเฝ้ามาอยู่ด้วยก็จะกลัวเหมือนกัน จากนั้นก็ วันนี้เป็นวันที่ตัวคุณเจได้ห้องเดี่ยวพอดี ก็ถือโอกาสว่าย้ายเข้าห้องไปเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าให้อยู่ตรงนี้ต่อก็คงไม่กล้านอนอีกครับ แต่ยังไม่จบเท่านั้นครับพอตัวคุณเจเนี่ย ได้ห้องพักที่เป็นห้องเดี่ยวแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ไกลจากห้องรวมครับมันก็จะอยู่ถัดกันไปอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ในคืนวันนั้นครับที่ตัวคุณเจกำลังนอนซึ่งก็มีแฟนกับเพื่อนมานอนอยู่เป็นเพื่อนนะครับ เป็นเวลากลางคืนครับคนอื่นเขาก็หลับกันหมดเรียบร้อยครับเหลือแค่ตัวคุณเจที่ยังนอนไม่ค่อยหลับ คุณเจเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาดึกๆเนี่ย มันมีเสียงแปลกๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งเสียงไอที่คุณเจได้ยิน ในคืนนี้แม้คุณเจจะย้ายมาอยู่ห้องเดียวครับ ก็ยังได้ยินครับดังมาจากห้องรวมดังมาจนถึงห้องพักของแกเลย หรือแม้กระทั่งมีเสียงของ รถเข็นเสียงของการลากเข็นเตียง ทั้งที่บริเวณห้องพักเดียวเนี่ย มันไม่ใช่จุดที่ควรจะมีรถอะไรแบบนั้นผ่านเลย แต่คุณเจก็ยังบอกอีกนะครับว่าก็ยังถือว่าโชคดีที่ได้เจอเสียงเจออะไรเหล่านี้ ในตอนที่ตัวเองได้อยู่ห้องเดี่ยวแล้วเพราะอย่างน้อยก็ยังมีแฟนมีเพื่อนที่มาอยู่ด้วย แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปครับในทุกๆคืน คุณเจก็ได้ยินเสียงแบบนี้เสมอ แต่ก็ไม่ได้บอกไม่ได้เล่าให้ใครฟัง จนท้ายที่สุดครับตัวคุณเจก็หายดีครับและได้ออกจากโรงพยาบาลนั้นในช่วงเวลาไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ไม่ถึง7วันดี แต่มันเป็นช่วงเวลาไม่ถึง1อาทิตย์ที่คุณเจบอกว่ามันช่างเป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเกินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด